วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะเป็น นะครับเป็น เม็ดอมนะฮะรสโกโก้เคลือบสีต่างๆชุดอัศวิน Z นะครับ Z Knight นะฮะจาก เอเพ็กซ์ ฟูด นะ เมล็ดอมรสโกโก้เคลือบสีต่างๆชุดอัศวิน Z นะฮะ ก็ไปดูที่เซเว่นเห็นมีด้วยกัน2แบบนะครับ เอเพ็กซ์ ฟูด นะครับชุดอัศวิน Z เบอร์1มีมารีนไคเซอร์ แล้วก็แบทเทิลคูก้านะครับเบอร์2ก็เป็น Z Knight กับ Cannon Dragon นะตามนี้นะ Z Knight นะครับมี2แบบในด้านหลัง เหมือนกันนะ วิธีเล่นประกอบแผงหุ่นตามใบประกอบนะครับน่าจะเป็นพวกพลาสติกโมเดล คำเตือนของเล่นห้ามนำเข้าปากไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า6ปีเพราะอาจเป็นอันตรายนะครับ ฮาลาลด้วยมอกอย.หนักสุทธิ10 กรัม2 มีนา 2018 หมดอายุ นะมาดูกันนะครับ เบอร์ไหนก่อนเบอร์1นะฮะ คือไปดูแล้วมันสวยดีเหมือนกันนะเป็นพลาสติกโมเดล นะครับมี นะน่าจะเป็นคู่ต่อสู้กันแหละสองคนเนี้ยสองตัวในหุ่นยนต์เนี่ย ก็มาไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยมาดูกันที่ช่องนี้ครับ ลืมบอกไปว่า กล่องละ39 บาทนะฮะ39 บาท ซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับเห็นเหลือเยอะแยะเลยไม่มีใครเอา <laughs> น่าจะมีมากกว่านี้นะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เห็น2แบบ ครับดูเบอร์1ก่อน โอ้โหมี เม็ดอมนะฮะรสโกโก้ให้มา2อันแล้วก็เป็น นะครับโอ้แจ๋วเลยเป็นแผงพลาสติกโมเดล นะครับแผงประกอบพลาสติกโมเดล นะครับ อันนี้เป็นตัวหุ่น ไอ เบอร์1นะครับมารินไคเซอร์อันนี้เป็นแผงของแบทเทิลคูก้า แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้ อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็กล่องหนึ่งเนี่ยโอ้คุ้มมากนะผมว่าคุ้มนะได้ ลูกอมนะฮะแล้วก็มี โอ้โหอันนี้สีแดงเว้ย เอ๊ะ อ๋อสีแดงนี่เป็นตัว โอ้ดูไม่ออก นะครับ อันนี้น่าจะเป็น มารินไคเซอร์ป่ะเบอร์อะไรวะเบอร์2ว่ะ เบอร์2 Z Knight กับแคนนอนดากอนนะฮะเป็นมังกร อันนี้เป็นสิงคูก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับครับเดียว Stay tuned.